เผยเรนเดอร์ CAD ของ OnePlus 9 ใช้จอเจาะรูใส่กล้องหน้า ให้กล้องหลัง 3 ตัว อาจเปิดตัวเดือนมีนาคมปีหน้า เผยเรนเดอร์ CAD ของ OnePlus 9 ใช้จอเจาะรูใส่กล้องหน้า ให้กล้องหลัง 3 ตัว อาจเปิดตัวเดือนมีนาคมปีหน้า ล่าสุดทางเว็บไซต์ 91 Mobile ได้เผยภาพเรนเดอร์ CAD ที่โชว์ดีไซน์ของสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus 9 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีหน้าจอแบบเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้า โดยอ้างว่าครับมีหน้าจอขนาดใหญ่กว่า 6.55 นิ้ว มีค่า refresh rate 110 Hz ส่วนฝาหลังครับ จะมีขอบโค้งและมีโมดูลกล้องสี่เหลี่ยม ที่ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว โดย 2 ตัวบนจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวที่ 3 และมีไฟแฟลช LED อยู่ด้านข้างของกล้อง 2 ตัวบนอีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus 9 จะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 875 พร้อมทั้งให้แรมมาที่8 กิกและรองรับการชาร์จเร็ว 65 วัตต์อีกด้วยครับ ซึ่งน่าจะเปิดตัวช่วงเดือนมีนาคมปี 2021 ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบทีครับ